ที่ลอยลำอยู่ ความสว่างไสว ของแสงเทียนซึ่งเป็นเพียงชาย
พี่ว่าถ่าย video ใช่ไหม
ใช่
พี่เอกเข้ามา
อย่างเนี้ย
เป็นครั้งแรก
ยังไงกดยังไงเนี่ยที่ไหนเนี่ย
นี่แหละ
video อยู่เร็ว
ขณะนี้นะคะที่บริเวณพื้นที่ศาลฎีกาค่ะ พลตำรวจเอกวิเชียร เพชรโกสีย์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อาหารมาเร็ว
และเรียนเชิญ ท่านก่อนจะติดต่อวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
โรแมนติกมือออกยิ้มเร็วยิ้มเร็ว
ติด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 
มองมองตากันดิ
อาหารมาแล้ว
แล้วแหนมเนืองแหนมเนืองแหนมเนือง
เขาจุดเทียนชัยกันแล้ว
โอ้ยจะมีจริง
ไม่ใช่เอาแต่กระหล่ำเอาไหม
นี่จะอยู่ชนหรือเปล่า
เดี๋ยวไปถ่ายด้วย
มันไม่เป็นการแล้วคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแยกอย่าเพิ่งแยก
เอาผักมาจิ้มหน่อย เอาลงเอกให้บ้างไหนพี่ต่อยบ้างมา เอาฝนมาฝั่งนี้ต่อ เอาฝนมาเอาเอกถ่ายลง เอามา บอสมาครับมาถ่ายลง
อาหารทั้งหมดไม่มีชูรสนะครับบอกก่อนนะครับ ไม่มีข้าวไม่มี
เอาจริงจริง